ครับสวัสดีครับ หนุ่มพูลสวัสดิ์พุ่มไชยวิถีชนคนเฝ้าสวนนะครับผมเดี๋ยว จะขับรถไปเยี่ยมตาเล็กหน่อยนะครับที่บ้านนะครับดูว่าตาเล็กแกทำอะไรในวันนี้นะครับผม วันนี้ผมว่าจะไปเก็บหมากด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับบ้านตาเล็ก สวนพอเพียงเลี่ยงโควิด -19 นะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เห็นบอกว่าพัฒนาอยู่ช่วงนี้นะครับ พัฒนาหน้าบ้าน โอ้ยเบรกดังมากนะครับรถ <laughs> เนี่ยผมว่าจะมาเก็บหมากตรงนี้นะครับมะนาวเริ่มออกดอกเต็มไปหมดนะครับ เดี๋ยวไปบ้านตาเล็กกันนะครับโน่นโน่นโน่น นะครับบ้านตาเล็ก let's go นะครับผม ไม่ได้ทำคลิปบ้านตาเล็กนานแล้วนะครับนี่นะครับความเคลื่อนไหว ครับตาเล็กอยู่พอดีเลยนะครับผมตาเล็กอยู่พอดีเลย สวัสดีครับตาเล็กสวัสดีครับผม นี่นะครับตาเล็กบริเวณบ้านตาเล็กนะครับวันนี้ เช้าๆนะครับสวนพอเพียงเลี่ยงโควิด -19 ครับตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่ข้างบนอีกแล้วนะครับผมนี่
ช่วง 65ช่วงปี65 ปี 65
จัด ปี 65 เปลี่ยนเป็นมาอีกนะครับ <laughs> นี่กล้วยนะ
ถุงกาแฟต้นกล้วยครับตอนนี้ต้นถุงกาแฟต้นกล้วย
ครับผม เดี๋ยวสวัสดีตาเล็กด้วยนะครับเดี๋ยวตาเล็กทักทาย FC หน่อยครับผม เจ้าของสวนพอเพียงเลี่ยงโควิด -19 ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
นานแล้วไม่ได้เจอกันครับพอดีก็ผมไม่ค่อยมีเวลาช่วงนี้ก็อยู่กับงานบ้าน
ครับ
บริเวณบ้านเล็กๆน้อยๆก็เลย ปรับปรุงไปตาม นโยบายที่เคยติดต่อมาแต่ไม่ได้ต่อเนื่องนะครับเอากันแค่ว่า พออยู่พอกินพอเพียงเลี่ยงโควิด
ครับผม
-19 อยู่
ช่วงนี้โควิดแรงนะครับฝากเลยกับ FC บ้างครับ
แต่ผมก็รอดมาได้ทุกครั้งนะครับบ่อยไม่ได้บ่อยครั้งครับแต่เป็นประจำผมก็พยายามหลีกเลี่ยงเรื่องการอยู่ห่างอยู่ไกลกันแล้วก็ใช้เจลล้างมือแต่อยู่ในสวนคนเดียวก็ไม่ได้ล้างหรอกครับเอาแต่ช่วงที่ว่าไปไหนมาไหนก็มีเมสมีอะไรปิดหน้าปิดตาอยู่
ครับผม
ก็ พอดีเจ้าของค่ายของหนุ่มพูลสวัสดิ์ก็เข้ามาอีกแล้ววันนี้ก็มาให้กำลังใจกันก็ว่ากันไป
ครับ ทำอะไรครับเสียงดังแต่เช้าเลยครับปัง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 
ครับช่วงนี้ก็นั่นแหละจับโน่นแต่งนี่ไปตามบริเวณบ้านมั่งอะไรมั่งนิดๆหน่อยๆครับ
นี่นะครับผมบริเวณ นี่ก็สั่งหินมาจาก พนมนะครับมาถมบริเวณบ้านนะครับนู่น
น้ำมันกัดเซาะ
ครับผมบริเวณบ้านหน้าบ้านตาเล็กนะครับ
เสียดายบริษัทเขาให้ดินมาเอาพบกับท่านพิธีกรครับเดี๋ยวผมไปเอาน้ำร้อนมากินกาแฟ
เดี๋ยวกาแฟครับนี่บริเวณบ้านตาเล็กนะครับหน้าบ้านนะครับ ปกติแล้วเราจะถ่ายกันด้านล่างนะครับแต่ว่านี่บริเวณหน้าบ้านนะครับดูต้นไม้กล้วยไม้อะไร ก็เอามา จัดบริเวณตรงนี้หมดแล้วนะครับ นี่ถ้าหากว่าเป็นช่วงหน้าฝนนะครับน้ำเยอะๆนะครับด้านนู้นก็จะเป็นฝาย นะครับกักเก็บน้ำนู่นนะครับ ก็จะได้ยินเสียงน้ำไหลนะครับเชื่อว่าช่วงนี้ปกติแล้ว ปีที่ผ่านๆนะครับ ช่วงกุมภาปลายกุมภาช่วงนี้ก็ น้ำในคลองก็จะเป็นตอนๆคือจะเป็นบึงเป็นบึงแล้วนะครับ แต่ว่าปีนี้น้ำก็ยัง ไหลอยู่นะครับ ก็ยังโอเคอยู่นะครับสำหรับ ปีนี้นะครับ บรรยากาศวันนี้ก็มืดนะครับ มืด ได้ยินเสียงตาเล็กตะโกนนะครับ ผมบอกว่าเดี๋ยวก็มาพอดีติดภารกิจอยู่นะครับ ปลูก ต้นเสน่ห์จันทร์นะครับ เดี๋ยวสเพละกับตาเล็กนะครับ ใครที่คิดถึงตาเล็กก็
ไม้ผลมั่งต้นไม้มั่ง
ตาเล็กก็ยังสบายดีอยู่นะครับ <laughs> ยังไม่เป็นโควิดนะครับ ทางนี้ก็ดูแลสุขภาพตัวเองกันอยู่นะครับ ผมนี่ มาถึงก็กาแฟครับเสิร์ฟตามปกติ <laughs>
นี่ก็ โต๊ะชุดใบ
นี่ครับ
กลางทุ่ง
นี่ก็ขนมาจากโน่นนะครับ
กลางทุ่ง
ขนมาจาก ครับแก้วนะครับ นี่ก็ชุดกาแฟนะครับชุดกาแฟ
ของเดิม เจ้าเดิม เอา หากินมกโคนาแล้ววันนี้ กินมกโคนาแต่ว่าไปโน่นไปหาหมอ เมื่อวานผมก็ไปหาหมอครับพอดีเข้ารอบ3
ครับผม
เดือน
สุขภาพเป็นไงบ้างครับ
เช็ค เรื่องสุขภาพอย่างเดียวคือเรื่องกรดยูริกอย่างอื่นผมไม่มี เรื่องโควิดไม่เข้าใกล้ขอให้พี่น้องและก็แฟนๆของช่องหนุ่มพูลสวัสดิ์ช่วยกันรักษาเนื้อรักษาตัวอยู่กันให้ห่างนะครับเพราะช่วงนี้โรคมันก็แย่แล้ว
ครับผม ครับ
พยาบาลแต่ละคนก็ยุ่งเลยครับตอนนี้น่าเห็นใจเขาเยอะเพราะเขาเหนื่อยกันเยอะจริงๆต้องทำงานทั้งกลางวันกลางคืนเดี๋ยวสู้ฟ้าหน้าสู้ดินพวกเรายังสบายกว่าครับช่วงนี้
ครับผม ครับผม
แต่เขาต้องเข้าเวรยามกันแหมน่าเอ็นดูครับตั้งแต่ระดับนายแพทย์ลงมา ทั้งผู้อำนวยการและก็ รองผู้อำนวยการก็บ่นกันว่าเหนื่อยเหลือเกินกับค่ายโควิด ตัวนี้มาแรงครับอะไร โคโรนา
มาอีกแล้วครับไม่ใช่โอไมครอนอะไรนะครับ
โอไมครอน
อะไรถ้าผิดก็ต้องขออภัยด้วยครับเพราะว่าเราไม่ถนัดภาษาอังกฤษ
ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะผมไม่ชัดเจนกับเรื่องนี้อยู่เพราะผมไม่ต้องการให้รู้จักชัดเจนเยอะเอาพบกับท่านพิธีกรต่อนะครับเดี๋ยวกินกาแฟก่อน
โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนั่งนะครับกับตาเล็ก
ฮะกินกาแฟครับ
สเพละนะครับ กาแฟ
กาแฟเช้าครับกาแฟ
ครับ กาแฟ
เที่ยงแล้วเนี่ย
นี่ก็คือตาเล็กขายกล้วยนะครับ ก็จะมาซื้อกาแฟตรงนี้นะครับ ผมให้กล้วยผมไปปลูกที่ระนองไม่ทราบเหมือนกันนะครับพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็ว่าจะไปดูสวนหน่อย
ใช่ มันจะออกเครือหรือจะออก กิ่งกันแน่ก็ยังไม่รู้ครับเดี๋ยวก็ไปดูก่อน
ครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ ที่ติดตามรับชมช่องหนุ่มพูลสวัสดิ์พุ่มชัยวิถีชนคนพ่อสวนนะครับ ผม ก็
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวก็เจอกันเจอใหม่กันโอกาสหน้านะครับ
ครับ นี่ให้ดูนะครับ ครับ เดี๋ยวให้ตาเล็ก ส่งท้ายครับส่งท้ายทั้งนิดนึงขอให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัยจากโควิด
ส่งท้ายก็ขอ
-19 แล้วกันนะครับผม
ให้พี่น้องทุกท่านไม่ว่าอยู่ไกลอยู่ใกล้ในประเทศไทยเราหรือเพื่อนบ้านก็แล้วแต่หรือว่า
ครับผม
ชาวเมียนมาพี่น้องต่างแดนก็ให้ช่วยกันระมัดระวังนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันก็เหมือนกันครับไม่ว่า บ้านเราบ้านเขาทั่วโลกก็เป็นกันแบบนี้ได้ข่าวผมก็อยู่แต่บางหมานั่นแหละแต่ว่า
ครับผม
ได้ข่าวว่ามันมีอยู่ทั่วไปก็ช่วยกันรักษาขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองพี่น้อง ทั่วไทยทั่วฟ้าทั่วแดนสยาม
ครับผม
ให้รอดปลอดภัยกับเรื่องโควิดสักทีผมเซ็งสุดๆแล้วสวัสดีครับเอาแค่นี้ก่อนนะครับ
ครับขอให้ทุกท่านอยู่รอดปลอดภัยจากโควิด -19 นะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ